โครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในสิบนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตร มีการหยิบยกความท้าทายที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในหลายด้าน ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ หนี้สินเรื้อรัง ความเหลื่อมล้ำรุนแรง ชี้ให้รัฐสภาเห็นถึงความจำเป็นที่รัฐบาลต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่น และกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน นายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยอมรับว่าการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสสองสำหรับบุคคลทั่วไปที่ลงทะเบียนกว่า สามสิบสอง ล้านคน จะไม่สามารถจ่ายได้ทันในปีนี้ โดยปัจจัยที่ทำให้ไม่สามารถเบิกจ่ายเงินได้ในปีนี้ เพราะจะต้องพิจารณาหลายเรื่อง
เอาหนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับหนึ่งให้เสร็จก่อนครับ
เฟสเฟสสองจะได้ภายในปีนี้นะครับท่าน
ไม่น่าจะทันครับครับ
แล้วคาดว่าเป็นช่วงเดือนไหนครับถ้าถ้าเริ่มเฟสสองครับปีหน้า
ก็ก็เราจะดูถึงความต่อเนื่องนะฮะ ดูเรื่องความต่อเนื่องเรื่องอีกสองสามเรื่องฮะดูพร้อมๆกันว่าอันไหนดีที่สุดครับ
ได้ประมาณไตรมาสหน้าไหนครับเฟสสองนะครับ
ก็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 เดี๋ยวขอขอดูดูหลังจากนี้ไปนิดนึงก่อนครับ
จะได้ปีนี้ไหมคะ
ปีหน้าปีหน้าก็ไม่ครับ
ปีหน้า
แล้วการจ่ายนี่จะจ่ายสองรอบหรือรอบเดียวครับท่านเฟสสอง
ก็ก็ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับขอดูหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน
ครับผม
นะครับดูความพร้อมทุกอย่าง
การชี้แจงต่อรัฐสภาของนายพิชัย ระบุว่าการแจกเงินดิจิทัลในเฟสสองสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ สามสิบสอง ล้านคน จะเป็นลำดับที่สอง หลังจากการใช้งบประมาณในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจที่กำลังอ่อนแอก่อน เนื่องจากต้องการสนับสนุนให้เศรษฐกิจเติบโตได้ในระยะปานกลางและระยะยาว โดยหากมีงบประมาณเหลือจึงจะนำมาแจกในกลุ่มนี้ โดยโครงการเงินดิจิทัลจะเริ่มจ่ายเงินให้กับประชาชนกลุ่มแรก สิบสี่ล้านสองแสนคน เต็มจำนวนคนละ หนึ่งหมื่น บาท ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ชี้แจงว่าขณะนี้โครงการพร้อมในเรื่องของเม็ดเงินสำหรับเฟสหนึ่งกลุ่มเปราะบาง แบ่งเป็นกลุ่มผู้พิการประมาณ สองล้านหนึ่งแสนคน โดยไม่จำกัดในเรื่องของอายุ รายได้ ถ้าขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ถือเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ และกลุ่มผู้ที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประมาณ สิบสามล้านห้าแสนคน ขณะที่การลงทะเบียนโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านคน ซึ่งรัฐบาลยังเปิดให้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพียงช่องทางเดียวเท่านั้น และภายหลังปิดลงทะเบียนจะต้องรอการตรวจและประกาศผลในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ในส่วนการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการถึงพื้นที่ รวมถึงการติดต่อโดยตรงกับสาขาธนาคารของรัฐ ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ